ต่อมาเราจะมาดูห้องประชุมห้อง Spectre กันนะครับ สำหรับห้องประชุมของเรานะครับ เราพยายามดีไซน์ทุกอย่างออกมาให้ดูมีความพรีเมียมมากที่สุดนะครับ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะเช่าห้องเพื่อการคุยงาน หรือการปิดการขายคิดว่าเหมาะสมหมดทุกอย่าง ผมเชื่อว่าบรรยากาศที่ดีจะทำให้การคุยงานหรือการปิดการขายง่ายขึ้นนะครับครับ ทีนี้เรามาดูอุปกรณ์กันดีกว่านะครับ เริ่มต้นจากเก้าอี้ หนังนะครับ ตัวเนี้ยดูพรีเมียมมากๆ ไม่ว่าลูกค้าคนไหนมานั่งก็จะรู้ได้ทันทีว่ามันเป็นเก้าอี้ที่ค่อนข้างพรีเมียม สามารถปรับความสูงความต่ำได้ นะครับ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆ จะมีไวท์บอร์ดนะครับ ลูกค้าสามารถ เขียน mind map หรือว่าไอเดียอะไรต่างๆเนี่ยสามารถมาเขียนในตรงนี้ได้ เราจะมีทีวี ห้าสิบห้า นิ้วที่ให้ลูกค้าต่อเข้ากับคอม หรือว่าจะ cast จากมือถือขึ้นมาก็ได้เหมือนกันครับ เป็นสมาร์ททีวีตัวใหม่ เรื่องความเป็นส่วนตัวนะครับ ลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยว่า เอ่อเรามีผ้าม่านที่ลูกค้าสามารถปิดได้ ซึ่ง เอ่อพอปิดผ้าม่านมันก็จะได้ความเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าเปิดผ้าม่านมันก็จะได้ความโปร่งโล่งก็แล้วแต่ ฟังก์ชันของลูกค้าที่จะใช้ห้องประชุม นะครับ ก็ที่นี่ก็จะมี Wi-Fi อะไรอย่างเงี้ย เหมือนกันนะครับ Wi-Fi อาหารสามารถสั่งขึ้นมาทานในนี้ได้เลย แล้วก็จะมีพวก power socket ต่างๆไว้พร้อม